เสริมก่อนไม่รอใครลือบุรีรัมย์จอปิดดีล 2 แข้งดังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจ่าฝูงแห่งศึกรีโว่ไทยลีก 2022-2023 ตกเป็นข่าวบรรลุข้อตกลงคว้าตัวลีออน เจมส์กองกลางลูกครึ่งไทยอังกฤษจากหนองบัว พิชญ เอฟซีมาร่วมทัพล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเตรียมสู้ศึกฤดูกาล 2023-2024 โดยแข้งวัย 21 ปีเพิ่งย้ายมาอยู่กับพญาไก่ชนในซีซั่นนี้แม้สถานการณ์ของทีมจะจ่อตกชั้นแต่ผลงานส่วนตัวของเจมส์กลับโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมจนตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรครับกระทั่งล่าสุดมีรายงานว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงดึงไปร่วมทีมล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วครับสำหรับลีออน เจมส์ลงเล่นให้หนองบัวพิชญ เอฟซีในฤดูกาลนี้ไปแล้ว 21 นัด รวมทุกรายการและทำไป 2 แอสซิสต์ครับ นอกจากจะเป็นตัวหลักของสโมสรแล้วยังเป็นกำลังหลักของทีมชาติไทย U23 ของอิสระศรีทโรชุดที่เพิ่งคว้าอันดับ 4 ฟุตบอลอุ่นเครื่องโดฮาคัพที่ประเทศกาตาร์และคาดว่าจะเป็นกำลังสำคัญล่าเหรียญทองซีเกม 2023 ที่กัมพูชาอีกด้วยครับนอกจากนี้ยังมีข่าวออกมาว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเตรียมสร้างบิ๊กดีลด้วยการคว้านักเตะตัวหลักจากทีมคู่ปรับอย่างเมืองทอง ยูไนเต็ดมาร่วมทีมสำหรับฤดูกาลหน้าเรียบร้อยแล้วทำให้ตอนนี้ในกระแสโซเชียลแฟนบอลต่างเดากันไปต่างๆนานาแต่จะมีใครทายถูกหรือไม่ต้องรอติดตามครับ